พี่น้องจ๋าไก่ที่ซื้อข้างทางนะคะ นี่พี่น้อง ซื้อบน100กว่าบาท ซื้อบน130 บาทอาจจะบาทเนี่ย
40
40 บาท เออปลาดุกปลาหยังอุ้ยเลิศ
ทั้งแซ่บทั้งอิ่ม
เลิศเลิศเลิศไข่ต้มตำบักแตงตำบักทั่ว
อาหารมื้อนี้
ทอดปลาทูอุ้ยเลิศพี่น้อง แต่ว่าก่อนจะกินข้าวนะคะ ก่อนจะกินข้าวทุกคนคือตัวเนี้ยเลย กาแฟนี่ กาแฟพราวพราวคอฟฟี่นะคะ ใครที่มีน้ำหนักเยอะ หรือว่าเป็นคนที่ลงพุงท้องผูกหรือว่าเป็นริดสีดวงริดสีดวงนี่คือเสี่ยงมะเร็งลำไส้นะคะ ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ขับถ่าย สลายพุงลดหน้าท้องแล้วก็ลดไขมันส่วนเกินและที่สำคัญ เฮ็ดให้เฮากินอาหารได้หน่อยลง คือบางคนที่แบบว่ากินจุกกินจิกในระหว่างมื้อแล้วก็กินเยอะ กินเยอะนี่ทำให้ลำไส้เราขยายตัวทำให้กระเพาะเราขยายตัวทำให้เรามีสัดส่วนที่ เป็ดหน้าเป็ดหลังมันบอเฒ่ามากแล้วก็สิย่อยยากแหน่จักหน่อย นี่ตัวนี้คือเป็นตัวซอยเลยค่ะ กินก่อนอาหาร ใครที่น้ำหนักเยอะมากให้กินเช้าหนึ่งซองบ่ายหนึ่งซอง แต่ถ้าใครแบบน้ำหนักคงโตปกติเราอยากควบคุมการกิน อยากให้น้ำหนักแบบลดลงบ้าง ควบคุมหุ่นอะไรอย่างนี้ เนี่ยหนึ่งซองพี่น้อง กินแล้วเด้อเมื่อกี้นี่กินไปแล้ว วันนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะ ที่จริงจัดโปรเมื่อวานนั่นแหละ แต่วันนี้ ใครที่ นัดโอนวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเมื่อคืนนี้จองไว้แล้ว อย่าลืมโอนวันนี้ เพราะว่าเราจัดโปรเมื่อวานแต่ให้สิทธิ์สำหรับคนที่โอนวันนี้ได้1แถม1นะคะ ปกติแล้ว1ห่อ290 บาท 290 บาท คุณจะได้แค่1ห่อ แต่วันนี้ในคลิปนี้วันนี้ คุณจะได้2ห่อ290 บาท 1แถม1เหมาส่งแค่39 บาท ทุกคนค่ะ ใครจะสั่งเป็นร้อยชุดก็ส่งแค่39 บาท วันนี้1แถม1 290 บาท คุ้มสุดคุ้ม รีบตุนรีบเอาพิมพ์สนใจได้เลยใต้คลิปนี้ ใครที่เห็นก็โชคดีไปนะคะ หลังจากวันนี้คุณจะได้290 แต่ได้ห่อเดียว แต่วันนี้ถ้าคุณเห็นคลิปนี้รีบเลยค่ะ290 บาทได้2ห่อพิมพ์สนใจด้านล่างเลยนะคะ หรือเก็บปลายทางเรามีเก็บปลายทางบวกเพิ่มเอาด้วยจ้าเด้อ
Put your hand down like this and hold it. Good job.
สวัสดีค่ะ สวัสดีFC นิลุย ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะจะมาลัยไปให้คุณแม่นะคะ ขอบคุณมาลัยจากพี่นิดนะคะ แล้วก็พี่เปา แล้วก็พี่นางกาลสินธุ์พี่บี พี่เจี๊ยบพี่บาน พี่นา แล้วก็การอีวานนะคะ แล้วก็ของแม่แดงบ้านฮักน้องเพลงนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะไปให้คุณแม่กันนะคะ พี่น้อง เอาคุณยาย มาไรค่ะ
อืม
เอาเป็นเงินนั่นไว้บ่ได้ดอกพี่น้องไว้ไผเฝ้าเฮือนตั้งเทื่อยันมันเสียให้เราแกะ
ไม่แดง
แบ่งคุณพ่อด้วยนะคะ 5,000 นะคะ
<laughs> พี่นิดป่ะ
ของพี่นิดของหลายคนอยู่ มาอะไรวันเปิดวงให้คุณแม่นะคะ
บ้านพักไม่เลย ยัง
การเงินบ้าน
อ๋อพี่บานพี่บานสวนทุเรียนบอก พี่นา พี่นาง
พี่นางกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม
อันนี้พี่เปา
โอ้พี่เปา อ๋อพี่เปาอ่ะ เห็นกันอยู่เหมือน
เนี่ย
หอดอยู่เด้อ
ไปแกะมาไล่บ้าน
พี่เจี๊ยบ พี่บี ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ได้กลับขึ้นไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะ อยู่ดีมีแห้งแห้งแห้งปังปัง อันนี้พี่ยังนี่
ของแม่แดง
พี่แดง
บ้านทางประเทศอยู่ไปบ้านขึ้น
อ๋อเห็นเพิ่นถืออยู่ บุ้ยน้องเพลงบักลายซ่อนค่ะน้องเพลง
สุดนี้เอาว่าซักเพราะว่าสิเมียนเขาก็ดังไว้
นี่บ่ซัก
เนี่ย
ซักซักอิหยังแบงไหนเอามือซักเอาตัวแบงเถอะเนาะ
เอาอะไรมาไล่เราต้องเป็นนักร้องเด้ต้องร้องเพลงเด้
ขอบคุณมากมาก
ร้องเพลงใดเนาะ
เพลงหยังล่ะลืมเบิดล่ะ
โอ้
ลืมเบิดแล้วเราเพลงก็ได้ ผมสั้นหรือผมยาวนี่
ผมสั่น
อ๋อแล้วก็แจ๊กมาอะไรอยู่เบิดคืนในคนนั้น
อันนี้กระเป๋า
เห็นเราอยู่
อันบ้านฮักของเพลงคือกันอันนี้ผู้ผมยาวของพี่พ่อยถือมา
เออผู้ผมยาวมันบอกเราใส่แว่นตา
เนียน มาสองคน
เห็นสองคน
ขอมาอะไรให้คุณแม่นะคะ ร้องเพลง
เมียกูหูอยู่
เว้ย
สูงมากเบิดสุยาง แต่คิดว่ามึงอ่างวาง มึงยังมีกูอยู่ ลืมเบิดละพี่น้อง
โอเคค่ะ เรื่อง
รถตดทอมันก็มาแห้งแล้ว
เป็นยังวะ
มันตด น้องตดเหรอ
น้องตดไหมลูก
น้องตดเหรอ
น้องตดไหมไม่เขาไม่ได้ตด
ไม่ ไม่ตดแต่
แต่ทำไมเป็นกลิ่นนมอ่ะลูก
ไม่ตดแต่ขี้เหรอ
น้องเพลงไม่ได้ตด
ที่ว่าให้น้องเหรอ
ซีว่าให้น้องเหรอลูก
ตดออกดากซี่เหรอ
ซีว่าให้น้องเหรอ
ฟังพี่ยุ้ยถาม
ที่ว่าน้องไงนะ
ซี่ไม่ได้ น้องไม่ได้โตด
ใครตดใครตด
ใครตด
ใครตด
พ่อ
ใครตด
ใครเป็นคนตรวจ
พ่อ บอกไป
พ่อ
ไม่จะกิน มันคือน้ำเบิร์ดแถวเดี๋ยวนี้
น้องเพลงไม่ได้ตดเหมือนว่า
ชีวิต ทิวเขาอยู่ตะวัน
เบาเบิดอันทางพี่น้องเอ้ย
กินตด
ไอเอาลมเอาอากาศบริสุทธิ์ของหักหน่อย
เบามาสุดทางเบาเป็นครับเบาจ่อยๆอยู่
คนอีหยังเบาบ่อืดคำเบา
ลองเพลงก่อน ผมไปนั่งขวามือโทรศัพท์
ตาเป็นคนขับนะคะ
น้องขอ
ตาเป็นคนรักขับ เราจะไปวันเกิด แพรวพราวกับสั้นนะคะพี่น้องนะคะ จากนั้นเราก็จะไปเที่ยวเขาค้อต่อแล้วก็ไป เขาไปอย่างเกาะค้อนสาร
วันศาสตร์
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ต้องไปหาแฟนทั้งที่ชัยภูมิมานี่
แมนไปหาแฟนนางชัยภูมิ
สิว่ามีทุกจังหวัดบอกถ้าสิเอาแฟนทุกจังหวัดไปนั่นเพราะว่าเขาไปสู่จังหวัด
ว้าย เอาปะนั่นมันจะโวนตาย
ฮอตสี่แฟนหลายเลยพี่น้อง
ไปรวดว่าเป็นอย่างดอกแม่เดี๋ยวแม่ผมจะพาไป
ไปใส่
ไปตรวจ
ตัวเลือดบ่ ไม่น้องโก
ผลออกมากก็เสียใจเสียใจด้วยนะคะเลือดของคุณมีแต่ความรักหลง
โอ้
มันเป็นโรคหรอครับมีแต่ความลาดโลกี
น้องจะไปเที่ยวไหนคะ
ไปเที่ยวไหนบอกพี่ยุ้ยก่อน เที่ยวกรุงเทพ
เที่ยวกรุงเทพ
ค่ะ
ไหนใครร้องไห้อ่ะ
ไม่มี
เฮ้ย
สุดทาง
ไปกันค่ะพี่น้องเจอกันที่ กรุงเทพนะคะคืนนี้เราก็จะนอนลำลูกกา2 คืนคือวันที่2วันที่1ขึ้นมาแรกเอาขึ้นมาอื่นพี่น้องแล้วก็
ตัดซอสเขาได้เลย
ตอนเดินทางกลับเราก็จะไปเที่ยวเขาค้อต่อนะคะ